สวัสดีครับ นี่วันนี้เราอยู่กับ Summoner War เชลชอยอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งอะเออ นี่เราอยู่ที่เซิร์ฟ World Hill นะครับนี่ เราจะพามาดูเทคนิคการหา rune เคล็ดลับที่ไม่มีใครเคยเอามาเปิดเผยที่ไหนมาก่อน rune หาจากไหน rune สุดเทพ rune มหัศจรรย์อ่าหลายๆคนเนี่ย ติดด่านนั้นติดด่านนี้ เพราะว่า rune ไม่ถึงของไม่ถึง นี่วันนี้ผมจะพามาเปิดเผยความลับ เราลงหอแต่ละหอเนี่ย ให้แค่ชั้นสิบหรือถ้าไหวแค่ไหนเอาแค่นั้น แต่ขั้นต้นคือชั้นสิบเนี่ย เขาจะ drop ของดีมากตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบนี่เดี๋ยวผมจะพามาดู อย่างหอนภาหอแรกนะครับ นี่ จะ drop scroll เยอะมาก เราสามารถมาดูได้เลยว่าแต่ละชั้นเนี่ย drop อะไรนี่เห็นไหมจะ drop scroll drop หินอัปเกรดนี่เห็นไหมแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขา drop อะไรบ้าง แล้ว rune อยู่ไหนอาห้า rune อยู่ไหน ผมจะพามาดูนี่ หออาคีนี่เมื่อผมลงถึงชั้นสิบนี่ ชั้นสิบได้คัมภีร์สุ่มตัวห้าดาว หรืออาจจะสามดาวสามใบนะครับ แล้วก็ Essence อืม rune นี่ที่สำคัญที่ผมบอก คือแค่ชั้นแปดแต่เขา drop drop rune ส้มเนี่ยห้าดาวนะครับ เป็น rune ตำนานห้าดาว ซึ่งถ้าเราไปลงเองในคายลอสเนี่ย เราต้องลงตั้งแต่ชั้นสิบเอ็ดขึ้นไป ซึ่งมันยากมากนะครับ แต่ตรงเนี้ยเขา fix ไว้แล้วว่า rune เนี่ย Attack เอช พี Crit Rate แล้วก็ Def นะครับ ก็คือเป็น rune ที่ออฟค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ ตรงเนี้ย อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษแล้วก็เคล็ดลับที่อยากให้หลาย ๆ คนเนี่ยมาลงก่อนแล้วเพื่อเอาไปผ่าน act ต่าง ๆ นะครับ นี่ เห็นไหมแต่ละหอเนี่ยจะ drop เป็นเซตแค่ชั้นแปดเนี่ย drop แล้วนะครับหนึ่งชิ้น ชั้นเจ็ดอีกหนึ่งชิ้น แล้วดูออฟ Def บวก crit rate ใส่กับตัวที่โจมตีตามค่าพลัง Def เนี่ยจะสุดยอดมากนะครับ นี่ ดูอะไรทักทำไมเนี่ย คือมันมันเยอะมากครับ มัน drop ของแบบมหัศจรรย์อะคัมภีร์อย่างเงี้ย เออเดี๋ยวผมขอปิดแจ้งเตือนกันนะอ่ะโอเค ขออภัยด้วยนะครับ นี่ แล้วเรามาดูว่า หอวาลี drop อะไรบ้างอ่านี่เราพามาดู rune เนี่ย ชั้นแปดเนี่ย drop rune ต้านทานนะครับ ใส่สำหรับตัว tank ตัว sup ได้เลย rune นี้เราสามารถตีบวกสิบห้าได้เลยนะครับ เพราะว่าดีมาก ออฟโคตรสวยผมบอกเลย อันนี้ fix ออฟนะครับ ไม่มีสุ่ม เนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ยังไม่เคยมีเปิดเผยที่ไหนบนโลกนี้มาก่อน หรืออาจจะมีแล้ว ซึ่งนั่นผมไม่รู้อ่า นี่ สำหรับ หอวายุ ผมลงไปถึงชั้นสิบเก้าแล้วถามว่าลงยากไหม เดี๋ยวผมจะลองไต่หอแสงแล้วกันอ่ะ เอาเป็นหอมืดดีกว่าหอสุดท้ายเลย ด้วยมอนที่มี แต่แต่ละหอเนี่ยเขาจะ fix มอนนะครับว่าจัด monster ธาตุมืดอย่างน้อยสามตัว แต่ละหอเนี่ยเขาจะ fix มอน แต่เราจะมีถึงไหมมอนมืดสามตัว เออมอนมืด เดี๋ยวเราใส่ตัวอะไรไปก่อนก็ได้มั้ง มอนมืดมันสามารถ fix ได้ไหมอ๋อนี่ตรงนี้ วับ อ่ะตัวนี้มาใส่เลเวลหนึ่ง อ่ะเราลองดูว่ามันจะไปได้ถึงชั้นไหน คือที่สำคัญเนี่ยคือเราลงแค่เพียงชั้นสิบอะ เราได้ของที่เป็นรูนเนี่ย มาจำนวนห้าเซตนะครับซึ่งเราเอามาใส่มอนสามทหารเสือมหัศจรรย์เนี่ย มันใส่ได้เพียงพอมากเนี่ย อันนี้คือตัวเลเวลหนึ่งนะครับมีตัวแบกแค่ตัวเดียวเรายังสามารถผ่านได้เลย แล้วถ้าเราแบบทำจริงจังอ่ะแบบ เอาสักเลเวลสี่สิบพอ แต่เป็นดาวม่วง awake ที่เราสามารถเข้าถึงนะครับเป็น มอนสามดาวก็ได้หรือจะเป็นมอนอะไรก็ได้เนี่ยผมว่ามันจะทำให้ผ่าน ได้ง่ายมากเพราะแต่ละดันที่ผมผ่านมาเนี่ย อ๋อผมรู้แล้ว คือถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขาใช้มอนอะไรผ่านเนี่ย เรามีวิธีดูนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูอ่ะอย่างหอนับหออัคคีเนี่ย เราสามารถกดดูได้ตรงที่นี้ครับซ้ายล่าง ข้อมูลกลยุทธ์นี่กดเข้าไปนะครับ เราจะรู้เลยว่าสถิติเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรบ้างและเร็วที่สุดเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรเนี่ย เห็นไหมอย่างถ้าตัวแรกเนี่ยเราเอื้อมไม่ถึงอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดในโลกก็ได้เนี่ยอย่างคนที่สิบเนี่ย กบเคโลไม่ awake ด้วย fairy ไฟผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีทุก ไอ ดี มี fairy ไฟ จินไฟไม่ awake ด้วยดูจากพลังเนี่ยหมื่นห้า ดูแล้วเนี่ยน่าจะมาเป็นตัวแถมเฉยๆให้มันครบทีมตัวแบกเนี่ยจะอยู่ที่ fairy ไฟ นี่นะครับมีเพื่อนฝากบอกเพื่อนมีหลานฝากบอกหลานด้วยนะครับให้มาลงหอนะครับเพื่อเอาของจากหอเนี่ย ไปใช้ในดันต่อๆไปนี่ของเอ้ยอะไรผมไม่เติมผมสายฟรี นี่นะครับแล้วเจอกันกับคลิปหน้ากับ Ark Dark นะครับ ว่าเราจะมีอะไรมาตื่นเต้นกันอีกเช่นเคยนี่ฝากติดตามด้วยนะครับ Ark Dark นะครับนี่สำหรับ Channel เราก็จะมี เอ่อ YouTube เราเนี่ยจะเป็นเรื่องแพะนะครับเราเป็นเกษตรกรที่ชอบเล่นเกมนะครับนี่ฝากติดตามด้วย